โอเคแล้วกัน จี จี สองศูนย์หนึ่งสาม TH gamer นะครับ แล้วเนี่ยเล่นมาคัสเซอร์เกม part ที่สามแล้วนะครับ <coughs> เสียจะแปลกๆว่าไม่สบายนะหายใจไม่ออกครับ ตอนนี้ช่วงนี้อ่ะคือช่วงห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นนะ เราจะเล่นไหมคะสำหรับเกมกันนะ เจอผมก็ทักได้นะ อย่างนี้เราพูดเอาพูดว่าผมก็ทักได้นะ เอ้ยวันนี้ โง่จังวะกู จี จีไปเลย หนึ่งแปดสามไปเลยครับเนี่ยล็อกอินไง ง่ายๆอยู่ ดิโดได้ของแล้ว โอ้โหเราเล่นกันสองคนเหรอนี่ ผมว่าหวังว่าคุณคุณจะไม่รอดสำหรับผมนะ โหยคลิปนี้สั้นแน่นอนสั้นสั้นสั้นนะ สั้นสั้นนะ ขอดูว่าสั้นแน่นอน ถ้าไม่มีคนมาเพิ่มสั้นแน่นอน แหลกวะ มันไม่แหลก เออออกไปก็ได้ฮะ ก็แหลกหน่อยฮะ เอาพวกไอ้พวกนี้มา ใส่เกาะใหม่ครับ ไฟพี่ อะไร อะไรครับอะไรครับ เราสองสองครับ มาเรามากินตัวกันสองต่อสองนะครับ ซึ่งผม วี เอส หนึ่งต่อหนึ่งเลยแถมกูมีของพิเศษด้วยของได้ของมาฟรีๆ ฮึบฮึบอึบ อึบอึบฮึบฮึบฮึบ โอ้ย มาเรียกทำไมโอ้ยเชี่ยเสียตัว อะไรอะไรอะไร วิ่ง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 เอาวิ่งเอาเขารอดนะเขารอด ผมว่า แหลกมาก เออโหเขากากมากครับ เนียนผมนะ เพราะจะน่ารัก มันมีคนเดียวมันต้องหวังว่า อ่า บอกแล้วค่ะคลิปนี้สั้นๆนะฮะ สั้นจริงๆ <laughs> สี่นาทีโอ้ยสตาร์ แต่คนดูครับดูแค่สี่นาที เขาจะถามว่ากูจะมาดูทำควยอะไรนะ เราจะกดเข้าไปเล่นกันเลย อ่ะคนนี้ตอนนี้คนเยอะเลย คนนี้ไรค่านี่วะ ชนะเพราะหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ได้ของพิเศษมา ผมไม่ได้ของพิเศษเหมือนกันผมก็ชนะครับเพราะว่าผมได้ดาบทองแล้วเขาวิ่งหนีผมได้ โอเค สองนาที โอเค อ่ะมีเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับก็เลยเปิดแล้วมันร้อนเปิดแอร์ดีกว่า อีกแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บเปิดแอร์เลย โอเค อร่อยข้าว เหลือแต่ไม่ดีกินตอนอัดนะ อันนี้เสียงเพลงเพราะว่าพ่อเปิดเพลงอยู่ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ออกละโอ้ยปวดฉี่เฮีย นี่ไหนเท่าไหร่วะ ปวดสิบ อืมรู้สิบห้าวิธีคุยขอของฉี่ เฮ้ย วัน โอ้ย ทำไมทำไม กูไม่เอาเลยไอ้สัตว์ เจ็บเจ็บ ใจต้อง เจ็บไม่ใช่แล้ว เจ้ากล้องเก็บ เก็บของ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  เขาต้องไล่คราวแน่ จะได้มา ผมว่าถึงที่เก็บใส่ของใส่อุปกรณ์ได้เรียบร้อยถือดาบ มา จะมาจะมวยควยก็มา ตอนนี้เริ่มได้ของละ เฮ้ยมันได้ไม่เล่นโซลเกมมาเลยให้ของตอนแรก หรือจะเอาหรือจะเอา ลาก่อย เฮ้ยเวทไอ้สัตว์คนละหาย ที่อย่างนี้ ไม่ไม่ไม่หวานอยู่ รีบไปไกลตีนกูดิ โอ้ยทำอะไรหาอะไรอย่างงี้ มีของให้ มีอะไรดี เก็บมาเก็บมาเลยเก็บเลย ไอ้ต้องเปลี่ยนแล้ว ไปเชี่ยวเว้นช่วยเลย ออกไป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 อ้า ตาย ผมได้ส่งตาไปตาได้ชนะไปก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับตาส่งนะครับ ก็ อย่างนั้นแหละ การแพ้ เรามีชนะเราก็ต้องมีแพ้บ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้นะ โอเคถ้าถ้าชอบคลิปนี้ถ้าอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็ อย่าถ้าถ้าภาพมันเล็กยังไงอ่ะก็ขอขอโทษด้วยนะครับบางทีผมเผลอปรับภาพเล็กอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะบ๊ายบายครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคนติดตามแค่สี่คนเอง